คอลัมน์คันปาก กระทบไหล่แชมป์โลก หนึ่งปีมาหนโอกาสทองของคนไทยคอรักบี้จะได้กระทบไหล่แชมป์โลก หากยังจำกันได้ มานี่ ลิบล็อค นักรักบี้แชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม เคยมาเยือนเมืองไทยแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อเดือนมกราคมปีที่ผ่านมา โดยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การเป็นนักกีฬารักบี้อาชีพระดับโลก ในครั้งนั้นทำให้กลุ่มผู้รักกีฬารักบี้ปลื้มปริ่มกับการมาปรากฏตัวของนักกีฬาดีกรีระดับแชมป์ผู้นี้กันอย่างถ้วนทั่ว โดยรวมถึงร่วมฝึกซ้อมกับนักรักบี้ทีมชาติไทย และยังได้สอนเทคนิคการแท็กเกิล การเตะ การรับส่งลูก การดรอป โดยได้จิตภัสร์ กฤดากร รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์หรือปชป.และอดีตสสบัญชีรายชื่อ เป็นคนเชื่อมนำพามานี่ ลิบล็อค กับทีมชาติไทยมาพบกัน จาก Instagram ของตันจิตภัสร์จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวชอบเล่นกีฬาหลากหลายประเภท และทำกิจกรรมที่ท้าทาย เช่น การเข้าอบรมในหลักสูตรทางทหาร ตำรวจ ได้ยิงปืน ขี่ม้า ว่ายน้ำ โดดร่ม หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายแบบผ่อนคลาย เช่น โยคะ หรือพิลาทิส ครั้งหนึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ส่วนตัวยังชื่นชอบกีฬารักบี้ และต้องการให้ผลักดันนักรักบี้ทีมชาติไทยไปสู่ระดับโลก ตรงไหนที่สามารถจะช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองได้ ก็ยินดีสนับสนุน ล่าสุดรองหัวหน้าประชาธิปัตย์สายกีฬาคนนี้ ได้ดีลมานี่ นักรักบี้เบอร์สิบ ตำแหน่งฟลายฮาล์ฟจากทีมสปริงบอร์กส์ ประเทศแอฟริกาใต้ ให้กลับไทยอีกครั้ง เรียกเสียงฮือฮาให้กับคนกีฬาในแวดวงคนรักกีฬาลูกหนำเลียบอีกครั้ง จิตภัสร์บอกว่าอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่แฟนกีฬาชาวไทย และมามอบประสบการณ์ความรู้ให้แก่นักรักบี้ทีมชาติไทย โดยจะมาถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเป็นนักกีฬารักบี้อาชีพ กับนักกีฬารักบี้ทีมชาติไทย ที่สำคัญ เธอบอกด้วยว่าแฟนกีฬาที่สนใจมาร่วมกิจกรรมได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกา ณ สนามรักบี้ฟุตบอล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ปีนี้อากาศดีเป็นพิเศษ หวังว่าการเจอกันของคนไทยกับมานี่ ลิบล็อค จะชื่นมื่น ราบรื่น สนุกสนาน คอลัมน์คันปาก